สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mission to the Moon Podcast นะครับผมรวิทย์ครับ
ก็เหมือนอยู่นะหมายถึงว่าฉากก็เหมือน
ครับ เพิ่งเพิ่งเจอพี่รวิทย์ไปคือตอนเจอตัวจริงนี่ไม่กล้าล้อเลยนะคือแบบว่าเขาออร่าเขาแบบ productive เข้มข้นมาก ครับ
ในในหัวคือยังไงในหัวคือยังไง
ในหัวคือมีแต่ความเคารพคือรู้สึกว่าเราเราเกรงเราเกรงแบบฮาคิเขามากๆ
ตื่นตีห้า
วิ่งไอซ์บาธ
ไอซ์บาธอ่า
แล้วก็ออกกำลังกาย
อ่า
ครับ ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับรายการเรานะครับก็คือรายการเราเนี่ยคือ Untitled Case นะครับอยู่กันที่ อี พี สองร้อยแปดสิบแปดนะครับ คือ ใครที่อยากสัมผัสความแปลกใหม่เนี่ยแนะนำให้กดเข้าไปดูใน
อืม
YouTube นะครับ
อืม
เพราะว่าพี่ทันเนี่ย จะเป็นครั้งแรกที่ที่พี่ทันจะไม่ได้เปิดคอมตอนฟังผมเล่าเรื่อง
คุณคุณเห็นนิ้วมือผมป่ะ
คือ
นิ้วผมอยู่ไม่สุขแล้ว
คือพี่เล่นเล่น ไอ จี Reel เยอะไปผมว่าพี่เล่น TikTok เยอะเกินมันมีวันนึงที่พี่ทันแม่งถ่าย TikTok อยู่ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ไอ้ขี้ตกติดช็อตคลิป
เออคือผมคิดว่าคนเราเนี่ยต้องต้องมีสมาธิที่ยาวมากขึ้น
ผมต้องห้ามมืออย่างเงี้ยแบบ
เพราะงั้นการมีกล้องเนี่ยก็ทำให้พี่ทันเนี่ยจดจดจ่อกับเรื่องที่ผมเล่ามากขึ้นแล้ว setting วันนี้ก็ต้องให้เครดิตทีมนะครับคือฟ้าฝ่อออแอแล้วก็เกมมี่พี่โจที่ช่วยกันเซตสิ่งนี้ให้แล้วก็ถ้าใครคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้
ซึ่งเราอัดกันที่เนี่ยอัดมาจากสตูดิโอที่ Times Square ที่อเมริกา
ที่ Times Square นะครับถ้า pan ออกไปก็จะเห็นป้ายโฆษณาเต็มไปหมดเลย
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็เดี๋ยวสักพักก็จะมีพวกแบบว่า เอ่อสัตว์ประหลาดจากต่างดาวมาบุกแล้วก็มีพวกมาเวลมาอะไรเงี้ยเนาะ
เออใช่ใช่ ใช่ใช่
ครับอืมทำไมถึงนึกถึง Times Square นะ
ก็ดูอินเตอร์ดี
อ๋อโอเคครับอ่ะก็คิดยังไงก็มาคอมเมนต์กันก็รู้สึกว่ามันจะทำให้เราดูเป็นยูทูบเบอร์มากขึ้นนะ
คุณเป็นอยู่แล้วนี่ คุณเป็นทั้ง TikToker ยูทูบเบอร์
เออ TikToker อืม
เจ้าของแบรนด์เนี่ยผมเข้าให้คุณแล้ว
เออเออ ครับ
แบรนด์อะไรนะ
แบรนด์ Humor Sapien นี่
อ่า
ชื่อธีมของเราวันนี้คือ Humor Sapien ครับพี่โจจัดให้ครับพี่โจเป็นพี่ชายที่ดีนะ
ครับ
ก็เป็นธีมที่ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องเป็นการสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่ได้จำเป็นต่อโลกใบนี้ แต่ว่าสร้างขึ้นมา
แล้วแบรนด์นี้จำเป็นไหม
แบรนด์นี้เนี่ยจริงๆก็ไม่จำเป็นแต่จำเป็นกับผมเพราะว่าผมได้เงินจาก
อ่า
<laughs> กับคนอื่นไม่จำเป็นมากแต่ว่ากับผมเนี่ยจำเป็น
อ่า
กับพี่ทันก็ไม่รู้จำเป็นไหม
ก็คือเสื้อเนี่ยขอไปแล้วมันสิบปีไม่เคยได้
เออเออ สิบปีคือแบรนด์ผมเพิ่งตั้งมาไม่กี่เดือน เดี๋ยวรอปีที่เก้าก่อนค่อยให้
ครับ
ครับก็วันนี้ก็จะหยิบกันมาคนละเรื่องเหมือนเดิม
อืม
คือยังไม่ค่อยชินมากถ้าวันนี้เล่าติดๆขัดก็ขออภัยด้วยครับก็พยายามปรับตัวให้ชินกับเซตใหม่อยู่นะครับ
อืม ธีมเราพูดถึงสิ่งประดิษฐ์ที่ดูจะไร้ประโยชน์
ใช่บางทีอาจจะไร้ประโยชน์จริงแต่มันก็มีคุณค่าบางอย่างมีมีเรื่องให้เราเล่าแล้วกัน
อืม
ครับอ่ะวันนี้ผมเริ่มก่อนนะครับ ของผมเนี่ยเป็นสิ่งประดิษฐ์ก็ไม่เชิงแต่ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงมากกว่าพี่ทัน
อืม
สัตว์เลี้ยงเนี่ยถ้าพูดถึงสัตว์เลี้ยงเนี่ยพี่ทันนึกถึงสัตว์ตัวอะไรบ้าง
ลาบูบูอะ
คือตอบแหวกชิบหายไม่ตอบหมาแมวอะไรเงี้ยเลยเหรอ
<laughs> เฮ้ยเมื่อคนก็ถือลาบูบูไปไหนไป
อ่าแต่ถือว่าเป็นการวิเคราะห์ที่ดีคือวันนี้ผมจะมาเล่าถึงสัตว์เลี้ยงสุดแปลกชนิดหนึ่งครับที่มันเป็นกระแสดังมากๆในช่วงที่มันถูกปล่อยออกมาแล้วคนเนี่ยก็ต้องเก็บเงินกันแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปซื้อแห่กันไปซื้อมันมาเพื่อเอามาเลี้ยงแล้วก็ทำเงินทำเงินให้เจ้าของฟาร์มแบบแบบมหาศาลในในช่วงเวลาแบบไม่กี่วันที่มันถูกปล่อยออกมาคือมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ยาวมากแล้วก็ไม่ได้มี
มาไหนไปไหนมาไหนตลอด อืม อืม
detail อะไรเยอะแต่ผมคิดว่าน่าสนใจแล้วก็อยากเอามาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันเนาะเจ้าของฟาร์มสัตว์เลี้ยงชนิดนี้มีชื่อว่าคุณแกรี่ดาว
อืม อืม
แกรี่เนี่ยเป็นครีเอทีฟอยู่ในบริษัทโฆษณาไม่ทันก็คือเหมือนเหมือนเป็นพี่วิชัยอ่ะเป็น
อืม
senior ประมาณนั้น
อ่าเป็นครีเอทีฟ
เออเป็นแบบรุ่นใหญ่แล้วในวงการโฆษณาเข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบผู้บริหารแหละ
อืม อืม
แล้วก็ทำงานเป็น copywriter เป็นฟรีแลนซ์ทำงานรับจ้างทำนู่นทำนี่นั่นไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับทีเนี้ยวันหนึ่งในปีหนึ่งเก้าเจ็ดห้า
อืม
คุณแกรี่เนี่ยเขาก็จะมีนิสัยคือไปปาร์ตี้ตามประสาคนวงการโฆษณาก็จะไปปาร์ตี้หนักแล้วก็มีไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆที่บาร์แห่งหนึ่งก็ไป drink กัน ตามประสาคนครีเอทีฟก็คือคุยกันไปหลากหลายประเด็นเล่นมุกนู่นนี่นั่นไปเรื่อยมันมีครั้งหนึ่งครับที่เขาเนี่ยคุยกับเพื่อนแล้วก็เหมือนเล่นมุกกันว่าเออถ้าเรามีจุดจุดจุด
อืม
X เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็คงจะง่ายดีคือเราไม่ต้องดูแลอะไรมันมากแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็เห็นด้วยกับมันว่าถ้าเราเลี้ยงไอ้ตัวเนี้ยเป็นแบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็น่าน่าจะง่ายดีนะไม่ต้องให้ข้าวไม่ต้องนี่นั่นไปเลย
ไม่ถึง X นี่เป็นสมมติฐานหรือว่า
เป็นสมมติฐานเป็นตัวแปรที่ผมจะยังไม่เฉลยแล้วกันเออ
อะไรก็ได้อ๋อโอเคโอเค
คือถ้าเราเลี้ยงไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะง่ายดี
อ่า
คุณแกรี่ก็เลยขำขันกับเพื่อนไงว่าเออมันก็คงจะจริงแบบที่มึงพูดว่ะ
อืม
หลังจากปาร์ตี้ครั้งนั้นนะครับก็ไม่ได้มีเพื่อนอะไรไม่ได้เพื่อนคนไหนคิดจริงจังมีเพียงแค่คุณแกรี่แหละที่เขาอ่ะ เอามันกลับมานอนคิดว่าแบบเอ้ยจริงๆแล้วที่เราเล่นมุกกันเมื่อกี้แม่งก็ดูเป็นไอเดียแบบหลายล้านดอลลาร์ได้นี่หว่าเขาก็เลยมาคิดจริงจังครับว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันอาจจะกลายเป็นไอเดียที่ทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ยมันทำเงินได้อย่างมหาศาล
อืม ครับ
หลังจากนั้นเขาก็หายไปครับไปซุ่มพัฒนาธุรกิจแล้วก็เริ่มต้นเอาไอเดียเนี้ยเขียนใส่กระดาษไป pitching เพื่อนๆว่าแบบเฮ้ยกูมีไอเดียเนี้ยมึงอยากมาร่วมกับเราไหม
อืม
สมมติว่าผมอยากทำ Humor Sapiens ผมก็ไปขอเริ่มทุนจากพี่โจพี่พี่ทันอะไรเงี้ยนะ
อืม มันเป็นเขาเรียกนะเป็น business plan business plan
เออเหมือนแบบพยายามทำให้มันเกิดขึ้นก็ไปขอระดมทุนกับเพื่อนๆแล้วก็พยายามไปหากว้านซื้อไอสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยมาจำนวนมาก
อืม อืม
แล้วก็มาเพื่อออกแบบ packaging ให้มันว่าจะขายมันยังไงดีไปสั่งแบบ die-cut กล่องอย่างดีเลยไม่ทันแล้วก็ลงมือเขียนสั่งผลิตคู่มือดูแลสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยแนบไปกับ
อืม
packaging ด้วย
อืม
ซึ่งเหมือนว่าเขาอ่ะขี้โกงมาคือเหมือนว่าเขามีงานปริ้นให้กับลูกค้าเจ้าหนึ่งอยู่แล้วก็เลยแอบสอดไส้ตัว
อ่า
พี ดี เอฟ ตัวนี้ไปด้วยแล้วก็แบบปริ้นไปกับลูกค้าไปด้วยก็เลยไม่เสียเงิน
อ๋อ ให้ลูกค้าเห็นไป
หมายถึงว่าแอบเนียนปริ้นๆไปด้วย
อ๋อโอเคโอเค
เหมือนมาขั้นต่ำสมมติว่าขั้นต่ำห้าร้อยลูกค้าประมาณสี่ร้อยเขาก็เลยแบบเอ้ยงั้นผมขออันนี้ปริ้นไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
ร้อยหนึ่งอ่ะนิดนึงอ่า
ก็เลยไปเตรียมตัวนู่นนั่นหายไปสักพักหนึ่งสุดท้ายเนี่ยเมื่อพร้อมเนี่ยครับมันก็ดำเนินมาถึงช่วงเดือนสิงหาคมปีหนึ่งเก้าเจ็ดห้าเขาก็เอาสิ่งเนี้ยสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยมาวางขายที่ซานฟรานซิสโก
ครับ อืม
แล้วมันก็กลายเป็นเป็นไวรัลเลยพี่ทันคือยุคนั้นน่ะมันไม่ได้มีคำว่าไวรัลเนาะแต่ว่าสิ่งเนี้ยมันตู้มมากๆมันกลายเป็นแบบ
อืม อืม
Talk of the Town ภายในเดือนเดียวพี่ทันเขาได้ยอดขายเป็นล้านชิ้น
ไอ้เชี่ย
คือขายไปได้หนึ่งล้านหนึ่งล้านกว่าตัว
เอ เชื่อ
แล้วมันทำให้เขาเนี่ยได้ไปปรากฏตัวที่รายการทีวีชื่อดังอย่าง Tonight Show
อืม
ได้พื้นที่สื่อบนหนังสือพิมพ์มีดาราหลายคนเนี่ยเช่นจอห์นนี่คาร์สันหรือว่าโรนัลด์เรแกนเนี่ย
อืม อืม
ก็มาซื้อสัตว์เลี้ยงตัวนี้แล้วก็กลายเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงตัวนี้
แปลว่ามันต้องเท่มาก
เออมันเท่มากหรือไม่ก็มันกลายเป็นกระแสที่ไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยต้องอยากได้มัน
ครับ
เรียกได้ว่าการทำธุรกิจสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันพลิกชีวิตของคุณแกรี่เนี่ยจากหน้ามือเป็นหลังมือแล้วก็ทำให้เขากลายเป็นเศรษฐีเงินล้านได้แค่ในช่วงเวลาไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเอง
อืม อืม
และเนี่ยคือหน้าตาของสัตว์เลี้ยงตัวนั้นครับก็คือ
ไหนไหนไหน
Pet Rock
มันคือหิน
มันคือหิน
แต่ว่ามันคือหินที่แค่อยู่นิ่งๆถูกป่ะ
มันคือหินธรรมดาเลยเว้ย
มันไม่ใช่หุ่นยนต์ใช่ไหม
ไม่ใช่หุ่นยนต์ไม่ใช่อะไรที่มันล้ำสมัยแต่ว่ามันคือหินธรรมดาแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่หินที่เราเจอได้ทั่วไปแต่ว่าเป็นหินที่ถูก
อ่า
grooming แล้วแล้วเขาก็เรียกสิ่งนี้ว่า Pet Rock นั่นเอง
เป็น grooming คืออะไรวะ
คือหินที่ถูกนำมาแบบปัดกวาดเช็ดถูอย่างดีเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีเออ
อ่าสูสวยๆหน่อยอ่า
คือหินเนี้ยอย่างที่พี่ธันถามเมื่อกี้เลยคือว่ามันเป็นหินธรรมดาที่เขาเนี่ยไปกว้านซื้อมาจากชายหาดเม็กซิโก
อืม
ในราคาแบบไม่กี่เซนต์อ่ะคือแบบไม่ถึงหนึ่งเพนนีอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เอามาแล้วก็ทำ
อืม อืม
branding ให้มันกลายเป็นสัตว์เลี้ยงเรียกมันว่า Pet Rock ครับแล้วมันก็กลายเป็นปรากฏการณ์สุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่แค่หนึ่งล้านแต่ว่ามันขายไปได้มากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านตัว
โหเยอะมาก
แล้วราคาขายเนี่ยคือ สามจุดเก้าห้า ดอลลาร์คูณก็คือนั่นแหละคูณกันว่ามันมันเป็นเงินประมาณกี่ล้านดอลลาร์
ถ้าไปตีเมืองไทยก็หลายร้อยล้านบาทนะ
หลายร้อยล้านบาทใช่แล้วก็ทำให้คุณแกรี่เนี่ยกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านคนล่าสุดของอเมริกาไปทัน
ครับ
คืออย่างแรกคือไอ้เรื่องนี้มันเหมาะกับธีมนี้ไหมผมว่ามันก็เหมาะมากคือมันเป็น
อ่า
unnecessary invention หรือว่าเป็นการนวัตกรรมที่ไม่ได้จำเป็นต่อโลกใบนี้อ่ะแต่ว่ามันประสบความสำเร็จไหมมันก็ประสบความสำเร็จมาก
ทำไมคนถึงซื้อนะ
ๆเออมันมีหลายสิ่งที่เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่าทำไมคนถึงซื้อแล้วกันคือพี่ทันเนี่ยปูเข้าเรื่องพอดีเพราะว่าคำถามต่อมาที่ผม
ครับ
list มาของเรื่องนี้คือว่าทำไมไอ้สิ่งเนี้ยมันถึงประสบความสำเร็จ
<chuckles> ดิ
ทำไมมันถึงว่าคือผมว่ามันน่าจะมีหลายๆคนที่อยากพยายามเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มากลายเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะ
อ่าอ่า เอาสมมติว่ายุคเรามาเล่นอะไรทามากอจิอ่ะ
เออ
มันจะเห็นว่าทามากอจิมันเติบโตยังไงต้องไป
มันมีวิธีเลี้ยงของมันอะไรเงี้ยนะ
ต้องไปล้างก้นมันยังไงต้องให้อาหารให้ยามันยังไงรู้ว่ามันเติบโตแต่นี่คือแบบ
เออเก็บอึมันให้อาหาร หิน
มันอยู่นิ่งๆอ่ะอะไรแบบเพราะอะไรนะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ผมว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนคิดจะทำขึ้นมาแล้วทำได้แล้วกัน
อ่า
แต่ว่ามันก็มีหลายๆปัจจัยที่ทำให้คุณแกรี่เท่านั้นครับถึงจะทำสำเร็จได้คืออย่างแรกคือเขาเป็นคนในวงการโฆษณา
ครับ อืม
เขารู้ว่าเขาจะต้องปูหัวยังไงเขียนยังไงให้ product เนี้ย
อ่าขายก๊อปปี้ยังไง
มันน่าสนใจเขารู้วิธีเออเขารู้วิธี market มันแต่คำตอบแบบจริงจังเนี่ยมันมีหลายๆประเด็นมากอย่างแรกคือเนี่ยมันใหม่มากพี่ทัน
อืม
คือณตอนนั้นสังคมอเมริกาเนี่ยหรือกระทั่งทั่วทั้งโลกอ่ะไม่น่าจะเคยพบเจออะไรแบบนี้มาก่อนเนาะทำให้พอไอ้สิ่งเนี้ยมันโผล่มาในตลาดอ่ะมันก็เลยสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคนเยอะมากว่า
อืม
แม่งมีคนเอาหินมาทำเป็นสัตว์เลี้ยงว่ะ
อ่าอ่า อ่า
และราคามันไม่แพงพี่ทันทำให้การตัดสินใจซื้อเนี่ยมันง่ายสมมติว่าของอันนึงมันใหม่มากแต่ถ้าราคามันแบบหลักร้อยดอลลาร์อะไรเงี้ยผมคิดว่ามันอาจจะทำให้
อืม
คนไม่ได้อยากซื้อมันมากขนาดนั้นพอมันเป็นราคาที่มัน
อื มๆๆ
affordable เนี่ยก็เลยกลายเป็นสินค้าที่คนซื้อเป็นของขวัญเพื่อนหรือว่าซื้อไปให้คนรักได้หรือว่าซื้อเก็บไปขำๆได้ก็เลยเป็นสิ่งสาเหตุที่ทำให้สิ่งนี้มันกลายเป็นไวรัลได้
อืม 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 อืม
อีกสาเหตุหนึ่งคือในช่วงนั้นนะครับอเมริกามันเจอเรื่องเครียดๆมาเยอะ
อืม
มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างสงครามเวียดนาม
อืม
แล้วก็อีกคดีหนึ่งที่พี่ธันเคยเล่าคือคดีวอเตอร์เกต
อา
ก็เป็นช่วงช่วงนั้นที่อเมริกาเนี่ยมันจะมีแต่ข่าวเครียดๆอ่ะ
ตึง ๆ กันหน่อย
การมี product สักชนิดหนึ่งที่มันโผล่มาในตลาดแล้วมันสร้างสิ่งหัวเราะได้ขอสักหนึ่งฮามันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้สิ่งนี้มันมาในจังหวะที่ถูกต้อง
อา ฟีลเหมือนหมูเด้งอะ
เออใช่ใช่ใช่เป็นหมูเด้งคือทุกวันนี้เราเลี้ยงหมูเด้งกันผ่านมือถือนะ
เออๆ ๆ
แล้วก็เป็นแบบเป็น internet pet
เออ แบบนั้น
แต่ว่าอันนี้คือเป็น Pet Rock ที่คนสามารถซื้อได้ในราคาที่มันเอื้อมถึงแล้วก็
ครับ
พอซื้อมามันก็ได้สักหนึ่งฮาจริงๆแต่สำหรับผมแล้วอ่ะอันนี้คือสิ่งที่คนวิเคราะห์เนาะมันเหมือนเป็นการวิเคราะห์หลังเกมมากกว่าคือเราอ่ะตอนที่สมมติเราเป็นคุณแกรี่เราก็ไม่รู้หรอกว่าการออกมาเนี่ย sentiment ของตลาดมันเป็นแบบไหน
อืม
เราไม่รู้หรอกไอ้ความเครียดของคนอ่ะมันขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่านะไอ้การออก product เนี้ยมันทำให้คนแบบอยากซื้อจริงๆหรือเปล่าผมก็เลยมองว่ามันเป็นการวิเคราะห์หลังเกมแบบของพวกนักการตลาดที่มาวิเคราะห์ทีหลังว่ามันน่าจะประสบความสำเร็จเพราะแบบนี้แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ทำให้
อืม อืม
Pet Rock เนี่ยประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ย
อืม
ผมว่ามันคือ passion ในการทำสิ่งเนี้ยของคุณแกรี่
อา ครับ
หรือความใส่ใจในการที่คุณแกรี่เนี่ยตั้งใจทำสิ่งนี้ให้มันติดตลาดจริงๆแล้วก็เขา execute มันถึงมากๆสิ่งนั้นนะครับมันสะท้อนผ่านการออกแบบ
อืม
packaging อย่างดีคือเขาตั้งใจทำ
อืม
packaging มากอย่างที่ทุกคนน่าจะเห็นภาพกันคือมันเป็น
ทำเป็นกล่องเหมือนแบบสัตว์เลี้ยง
เป็นกล่องกระดาษดีมีเจาะรูให้ระบายอากาศออกมามีห่อไอ้นี่ด้วยฟาง
เออ ดู ดูเหมือนเป็นไข่อะ
เออเออเออ
ไข่ไก่ หรืออะไรบางอย่างอะ
เหมือนเลี้ยงมาอย่างดีมากๆสิ่งนี้มันมันเป็นความละเอียดอ่อนแล้วกันในการ
อา
execute ให้มันดูกลายเป็นสัตว์เลี้ยงจริงๆแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมคิดว่ามันคือไอ้สิ่งนี้มันคือคู่มือครับมันคือในใน
ๆ ครับ อืม
packaging อันนั้นนะมันจะมีหนังสือคู่มือเล่มนึงไม่ได้หนามากสามสิบสองหน้าที่ผมว่าไอ้คู่มือนี่แหละที่มันกุมความสำเร็จของของ
อืม
Product Pet Rock อันนี้เอาไว้
อืม
ซึ่งผมไปหาดู พี ดี เอฟ มาแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันว่าคู่มือเนี้ยมันเขียนอะไรไว้บ้าง
ครับ
อย่างแรกคือหน้าปกพี่ทันหน้าปกมันเขียนว่า The Care and Training of Your Pet Rock
ก็เป็นแบบ
เป็นคู่มือวิธีการ
เออ หนึ่งศูนย์หนึ่ง อะ
เอ่อดูแลแล้วก็เล่นกับไอ้ตัว Pet Rock
เราว่าเขา treat ว่าสิ่งนี้มันมีชีวิตจริง ๆ เว้ย
ใช่ผมว่ามันคือแบบนั้นเลย
treat แบบนั้นน่ะ
แล้วคือถ้าเราเป็นคนที่ตั้งใจทำทำสิ่งนี้แบบฉาบฉวยอะเราคงไม่ได้ตั้งใจเขียนสิ่งนี้มากแต่ว่าพอผมไปอ่านดูผมคิดว่าเขาตั้งใจทำสิ่งนี้มากๆแล้วก็เลยอยากเอามาเล่าให้ทุกคนฟังหน้าแรกเป็นแบบนี้ครับหน้าต่อมามันเขียนว่ายินดีด้วยตอนนี้คุณได้เป็นเจ้าของ
อา อา อืม
Pet Rock ที่น่ารักแล้วก็ได้รับ pedigree หรือว่ามีการ training มาอย่างต้องเป็นเป็นสายพันธุ์ที่ถูกต้องแบบถูก
อา อา
breed มันยังถูกต้องแล้ว
อา
แต่มีข้อพึงระวังคืออย่าเอา ไอ้ Pet Rock เนี้ยออกมาจากกล่องก่อนที่คุณจะอ่านคู่มือนี้เสร็จ
อะฮะเฮ้ยดูมี
คือเหมือนเขียนจริงจังว่า
ดูมี story อยู่
เออว่าเฮ้ยถ้าคุณเอาออกมาตอนนี้มันอาจจะเป็นอันตรายได้เพราะคุณยังไม่รู้วิธีดูแลมันดีพอ
อา อา
รบกวนอ่านคู่มือนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยดึงมันออกมานะคือเขาอะใส่มุกไปทุกหน้าเลยพี่ทันสมแล้วที่เป็นแบบ copywriter เป็นงานละเอียดที่สร้างประสบการณ์ให้คนดูเนี่ยหรือว่าคนอ่านเนี่ยมีความรู้สึกร่วม หน้าต่อมามันคือหัวข้อเป็น item หนึ่งหรือว่าเป็นหัวข้อที่หนึ่งของหนังสือเล่มนี้มันเขียนประมาณก็ว่า หินใหม่ของคุณเนี่ยครับเป็นสัตว์เลี้ยงที่ sensitive มาก
เออ
มันอาจจะกำลังตื่นเต้นหรือว่าตื่นตระหนกจากการขนส่งคือมันอาจจะเดินทางไกลมา
ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย
แล้วมันมันเหนื่อยระหว่างเดินทางไปหาคุณ
อา
ดังนั้นเนี่ยครับแม้ว่าคุณจะตื่นเต้นกับมันแค่ไหนเนี่ยแต่คุณควรจะทิ้งมันไว้ในกล่องสักระยะ
อา
ให้มันพักตัวก่อนให้มันแบบอย่าเพิ่งรีบมันออกมานะคือแบบขอให้มันพักแป๊บนึงนะ
อา ๆ
แล้วคุณควรหาที่ตั้งพิเศษให้กับมันคือเอากล่องเนี้ยไปตั้งในที่พิเศษของบ้านเขาแนะนำว่าให้ไปตั้งที่บริเวณนาฬิกาปลุกอะไรเงี้ยครับเหมือนว่าตื่นมาก็ได้เจอไอ้เห็ด Pet Rock เนี่ยทุกๆวัน แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ว่าส่วนใหญ่ Pet Rock เนี่ยจะใช้เวลาสามวันในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่พอผ่านไปสามวันเนี่ยคุณถึงสามารถเอาเอามันออกมาจากกล่องแล้วก็
อืม
enjoy ไปกับมันได้คือเขาเขียนจริงจังมากพี่ทันหน้าต่อมาเนี่ยมีมุกอีกบอกว่าถ้าตอนเอาน้องออกมาเนี่ยถ้าน้องดูตื่นเต้น
อืม
ไม่รู้ดูไงเหมือนกัน
เออ
หินมันตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ให้วางน้องลงบนหนังสือพิมพ์เก่าๆก่อน
อา
เออสมมติว่า
ไอ้เชี่ย
หินดูตื่นเต้นเฮ้ยอย่าเพิ่งวางบนพื้นหาหนังสือพิมพ์
ทริ ทริเหมือนหมาเหมือนแมวเลยอะ
เออแล้วก็วางมันบนหนังสือพิมพ์เก่าๆก่อน
อา
หินเนี่ยมันจะรู้โดยสัญชาตญาณแล้วก็จะอยู่นิ่งๆจนกว่าคุณจะเอามันออกจากหนังสือพิมพ์นั้นคือเหมือนว่ามีวิธีดูแลแบบละเอียดมากๆหลังจากนั้นเขาก็สาธยายความดีงามของ
ครับ
Pet Rock ครับว่าไอ้สิ่งเนี้ยสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยมันจะไม่ทิ้งคุณไปไหนแน่นอน
มันทิ้งไม่ได้เว้ย มันไม่ไปไหนอะ
จริงมันจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่จะอยู่กับคุณไปตลอดกาล
อา
มันจะอยู่นานกว่าคุณแน่นอน
ไอ้เชี่ย ก็จริง
แน่นอน และมันก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่เหมาะกับคนที่เกลียดสัตว์พี่ทันเพราะว่ามัน
อา
ไม่สร้างปัญหาไม่เห่าตอนดึกแล้วก็ไม่ทำให้คุณทะเลาะกับเพื่อนบ้าน
เฮ้ย เก่งนะ หมายถึงหมายถึงว่าเก่งในการเขียน
นะเออเออ
copy ร
จริงจริงจริง
รู้ว่าคนต้องการอะไรอะ
แล้วก็บอกว่าคนที่มีประสบแบบมีปัญหาแพ้ขนสัตว์อ่ะก็จะไม่ไม่เผชิญปัญหานี้คือคุณสามารถเลี้ยง
ไอ้เชี่ย
Pet Rock ได้แน่นอน
อา
และยังบอกว่าไอ้ Pet Rock ตัวนี้พี่ทันมันไม่ใช่หินจากข้างถนนที่ไหนก็ได้แต่ว่ามันเป็นหินที่สืบเชื้อสายมาจากหินที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน
มันสืบยังไงวะ ไอ้เชี่ย
มันบอกว่ามันมาจากเมืองเก่าๆในยุโรปหรือว่ามาจากกำแพงเมืองจีน
ซึ่งไม่มีทางรู้ว่าจริงไม่จริงไง
เออคือมึงไปซื้อมาจากชายหาดด้วยซ้ำ หรือว่าหินเหล่านี้มันมาจากพีระมิดคือถ้าเป็นแบบคนคือสืบเชื้อสายแบบ
อา อียิปต์จีน
เออ สืบสืบพระราชวงศ์มาเลยอะแต่ว่านี่คือเป็นสืบเชื้อสายมาจากประวัติอันยาวนาน
อา ครับ
แล้วก็ผ่านการ train ผ่านการเลี้ยงดูมาอย่างดีทำให้หินเนี่ยมันเชื่อง หน้าต่อมาคือเสริมต่อถึงสายพันธุ์ต่างๆของ Pet Rock ครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าหินเนี่ยมันมีเป็นร้อยสายพันธุ์บนโลกนี้แต่มีเพียงไม่กี่พันบนโลกที่สามารถกลายเป็นสัตว์เลี้ยงได้และนี่คือหน้าตาของของ Pet Rock ที่มันสามารถทำได้คือเป็นหินแบบพยายามเอาไปแต่งสีให้มันดูเป็นสีต่างๆ
เชี่ย ก็ดูพยายามทำอยู่นะ
คือ พยายามมากๆพยายามมากๆอันนี้คือเป็น a few of the more popular breeds คือเป็น
ครับ
pet rock สายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมแล้วกัน ต่อมาไม่ทันคือไฮไลท์เลยอันนี้คือวิธีการ train หรือว่าวิธีการสอน
อืม
pet rock ให้ทำตามคำสั่งคุณได้
อืม
ถ้าหมาเนี่ยมันคือการสอนขอมือสอนให้แบบกลิ้งสอนแกล้งตายอะไรเงี้ยเนาะ pet rock เนี่ยก็จะมีวิธีต่างๆในการสอนครับ คือเขาบอกวงเล็บบอกว่าแนะนำให้สอนทันทีที่ที่ได้รับมันมาเดี๋ยวมันจะเคยตัว ถ้า
ยังไงวะ
ถ้าไม่รีบสอนเนี่ยเดี๋ยว pet rock มันจะดื้อแล้วก็สอนยาก
<chuckles> อ่า เข้าใจมันจะดื้อมันมันจะรู้ทัน
มันจะรู้ทันคือพอได้มาปุ๊บเนี่ยแนะนำให้สอนเลยทันทีนะครับ
อ่า อ่า
แต่ว่าให้ limit การสอนอยู่ที่ครั้งละสิบห้านาทีวันละสองครั้งเพราะว่าหินเนี่ยสมาธิสั้น
ไอ้เหี้ย
แล้วมัน <laughs> คือไม่รู้เหมือนกันคือบอกว่าหินเนี่ยถ้าถ้ามันเบื่อเนี่ยมันจะเป็นหินที่ไม่มีความสุข
มึงรู้ได้ไงก่อนว่าสมาธิเป็นไง แล้วจะรู้ได้ยังไงอีกว่ามีความสุขไม่มีความสุขวะ
มันสัมผัสได้เออ
<chuckles>
และการสอนเนี่ยมันมีตั้งแต่ basic พี่ทันตั้งแต่สอนคำสั่งแบบคำอ่ะคือแบบมานี่มานี่
แล้วมันจะไปเหรอ
คือมันมีวิธีการสอนอยู่เริ่มต้นเนี่ยถ้าจะสอนสิ่งเนี้ยคือบอกว่าให้ตั้งชื่อก่อน สมมุติว่าตั้งชื่อแบบบรูโน่
อ่ะเข้าใจได้ตั้งเข้าใจได้
อ่าหินชื่อบรูโน่ ก็ตั้งชื่อว่าบรูโน่การสอนท่าคำเนี้ยให้วางหินไว้บนพื้นไม่ทันแต่ว่าเราเราจะสอนหินบรูโน่เราก็วางบรูโน่ไว้บนพื้นแล้วตัวเราเนี่ยก็ถอยไปสองสามก้าว จากนั้นให้ย่อตัวลงครับ วางมือบนเข่าสองข้างแล้วก็จ้องหน้าไปยังหินบรูโน่แล้วก็พูดออกไปว่า
<laughs>
come บรูโน่ come พูดซ้ำไปเรื่อยๆแล้วก็เขียนต่อว่ามันเป็นเรื่องปกติที่น้องจะไม่ตอบ
มันปกติยังไงวะ ถูกต้องแล้ว
หินมันจะไม่หิวไม่อือแต่ว่า
ก็ถูกต้องแล้ว
มันแปลว่ามันยังไม่สนิทมันยังไม่ไม่พร้อมทำตามคำสั่ง ให้คุณทำซ้ำไม่ทันทำซ้ำไปเรื่อยๆแต่ว่าให้ทำแบบร่าเริงขึ้น
อ่า
สมมติว่าเมื่อกี้เราแบบ come บรูโน่นิ่งๆใช่ไหมอันนี้คือเอ้ย good boy come บรูโน่ตบมือตบมือแล้วก็ยิ้มแย้มแล้วก็พูดด้วยท่าทีที่ผ่อนคลายขึ้น
อ่า
มันก็ยังไม่เดินมาอยู่ดีแต่ให้คุณเนี่ยค่อยๆเดินเข้าไปหามัน
ไม่เดินไง
มันจะน่าประหลาดใจมากครับว่ายิ่งคุณเดินเข้าไปใกล้มันเรื่อยๆเมื่อไหร่เนี่ยหินมันก็จะใกล้คุณขึ้นเรื่อยๆเท่านั้น
ก็ถูกต้องแล้ว
ซึ่งมันก็แปลว่าคุณประสบความสำเร็จในการเรียกให้มันเข้ามาหา
คือถ้ามันเดินมาได้เนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง
คือเขาเขียนประมาณนี้ว่า
อ่า
มันสามารถฝึกได้คือคุณสามารถทำให้มันเข้าใกล้ตัวคุณได้ด้วยการที่คุณก็เดินไปหามันแล้วมันก็จะเดินเข้ามาใกล้คุณ
อ่า อ่า ระหว่างฝึกกับหลอกตัวเองเนี่ย มันก็มีความหมายแบบไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้หินเหมือนโปเกมอนไม่ทันที่มันเรียนรู้คำสั่งคำเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ให้คุณลูบหัวมันเพื่อเป็นเป็นรางวัลเพื่อมันจะได้รู้ว่าผมทำดีครับ
อ่าอ่า อ่า
เขาบอกว่าหินที่ทำสิ่งนี้ไม่ได้หรือว่าทำคำสั่งพื้นฐานไม่ได้เนี่ยถือว่าเป็นความล้มเหลวและเป็นความอับอายของเจ้าของครับ
ซึ่งยังไงเนี่ยก็ต้องทำได้เพราะว่าเจ้าของต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าไปหาเองไง
ก็ถูก คำสั่งต่อมาไม่ทันให้พี่ทันลองเดาดูก่อนว่าสอนอะไรต่อ
เมื่อกี้คืออะไรนะเรียกชื่อ
เมื่อกี้คือคำแบบให้มาให้มา
คาบของมาให้ไหม
โอ้โหยากเกินยากเกิน
เดินไม่ได้เดินไปแล้ว นอนเขานอน
ถูกมันมีคำสั่งให้สอนให้นอน
<laughs> นอนยังไงก่อนไอ้เหี้ย
แต่ว่าการนอนเนี่ยมันซับซ้อนนิดหน่อย
อ่า
subset ใหญ่เนี่ยมันคือการอยู่นิ่งๆมันคือคำสั่ง stay ก่อน
มันก็ stay อยู่ของมันอยู่แล้ว
คำสั่ง stay ของหินเนี่ยเขาบอกว่าหินส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มีปัญหากับคำสั่งนี้เพราะว่ามันอยู่นิ่งๆของมันอยู่แล้วแล้วมันน่าจะเชื่อฟังและทำได้ตั้งแต่ครั้งแรก
ก็ถูกต้องไง อ่า
แต่ให้ลองตามน้ำครับแล้วก็สั่งให้ stay ก่อนลองดูว่ามัน react ยังไงแล้วก็ให้คุณเนี่ยค่อยๆถอยออกมาเพื่อดูว่าหินเนี่ยมันเดินตามคุณมาไหมบางทีมันอย่าเพิ่งแบบอย่าเพิ่งชะล่าใจหินมันมันอาจจะเดินตามคุณมาก็ได้
อ่า อ่า
ถ้าคุณสั่ง stay แล้วคุณถอยมาแล้วมันไม่ตามมาเนี่ยอันเนี้ย
อ่า
ถือว่ากูดถือว่าปกติแล้ว
อ่าอ่า
อันต่อมาพี่ทันคือ sit นั่ง
<laughs>
อันนี้ก็เป็นคำสั่งที่ไม่ยากเหมือนกัน
อ่า
เพราะปกติแล้วเนี่ย pet rock ก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการนั่งเฉยๆอยู่แล้ว
อ่า
แต่ความแตกต่างระหว่าง sit กับ stay เนี่ยให้คุณเฝ้าสังเกตมันดีๆพี่ทันว่าถ้าคุณสั่ง sit อ่ะมันนั่งหรือมันนอน
<laughs> มันดูยังไง
อันนี้คือตัวชี้เลยตัววัดเลย
ไม่ถึงมันตั้งขึ้นบ้า
มันไม่ <laughs> ดูไม่ออกหรอกแต่ว่าให้ดูว่ามันมันนอนหรือมันนั่งถ้ามันนอนเนี่ยมันแปลว่ามันทำผิดครับวิธีฝึกคือให้สั่ง
อ่า
sit และให้คุณเนี่ยหลบไปห้องอื่นถ้ามันนอนเนี่ยให้รีบวิ่งมาแล้วตะโกนว่า bad rock bad rock ไอ้ไอ้หินชั่วไอ้หินชั่วมันจะได้รู้ว่ามันทำผิดถ้ามันสั่ง sit เนี่ยให้มันนั่งอย่าเพิ่งอย่าให้นอนนะ
อ่า เอาสั่งสอนไป
เออก็เป็นวิธีการที่ดูแลหรือว่าวิธีการสั่งสอนไปแล้วก็มีคำสั่งอื่นๆอีกเช่นพวก down หรือว่านอนที่พี่ทันเดาเมื่อกี้
อ่า อ่า
มี stand มี heel ผมก็ไม่รู้
ฮิลคืออะไร
คือไม่แน่ใจเหมือนกันเออไม่รู้อาจจะเป็นแบบคุกเข่าเหรอ
คุกเข่าเหรอ
เออหรือว่าเป็นหมุนรอบตัวผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ
อ่าอ่า
นอกจากคำสั่ง basic เนี่ยมันมีพวก trick พิเศษด้วยเช่น roll over หรือว่ากลิ้ง
หมุนตัวกลิ้ง
กลิ้งเออวิธีฝึกเนี่ยครับอันนี้ค่อนข้าง advance เลยคือไปหาเนินเนินชันๆ <laughs> แล้วก็แล้วก็ปล่อยน้องลงไปจากข้างบนนั้นอ่ะ
เออแต่แต่อันเนี้ยผมว่า
อันนี้ make sense
ผมว่า make sense คือหินทุกอันเนี่ยไม่สามารถกลิ้งได้แบบมีประสิทธิภาพเหมือนกันไง
make sense ถูกถูกถูกคือต้องฝึกแล้วก็โยนให้มันแบบกลิ้งถลายนู่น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 ลงมา
อ่า แล้วถ้าหาไม่เจออะ
นั่นสินะ <laughs> เราก็ต้องปล่อยน้องกลับสู่ป่าหรือเปล่าก็วิธีการฝึกมันก็แค่นั้นคือโยนลงจากเนินอีกอันนึงอันนี้ยากมากแกล้งตาย
อ่า เหี้ย
แกล้งตายนี่ยากมากเป็นอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นและหินเนี่ยชอบมากคือชอบแกล้งตายมากแต่ว่ามันก็ฝึกยากเหมือนกันก็คิดว่าทุกคนต้องฝึกให้น้องแกล้งตายให้ได้มีฝึก
อ่า
shake hand ด้วยนะผมก็ไม่รู้ฝึกยังไงเหมือนกันซึ่ง
ยังไงอ่ะ
เขาเขียนว่าวิธีฝึก shake hand
อย่างนี้เหรอแล้วหินมันก็อย่างนี้ยังไงวะ
เขาเขียนอธิบายว่ามึงอย่าบ้าไปหน่อยเลยจะฝึกหินให้ shake hand ได้ยังไงอ้าว
เหี้ย
<laughs> โดนด่าเฉย
แล้วข้อที่ผ่านมาล่ะ
<laughs> นั่นดิแล้วก็มีฝึกให้แบบปาหินกระทบน้ำมันไม่ทันเหมือนที่ดูในหนังอ่ะคือปาหินแบบให้มันเด้ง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 อะไรเงี้ยครับหรือว่าฝึกให้คาบของฝึกให้โจมตีอันนี้ทีเด็ดเลยเหมือนโปเกมอนเขาบอกว่า
อ่าอ่าอ่า ไปเรื่อยๆอ่าอ่า อ่า โจมตี
a pet rock poised for attack <laughs> หรือว่าเป็น pet rock ที่ตั้งท่าโจมตีให้คุณ
อ่าอันนี้เป็นอาวุธได้
อ่า อันนี้ make sense
อ่าเป็นอาวุธได้
คือเขาบอกว่า หินเนี่ยมันมีท่าโจมตีสองท่าคือตีใกล้กับตีไกล คือเขาบอกว่าหินที่ซื่อสัตย์เนี่ยจะสามารถปกป้องเจ้าของจากภยันตรายได้ก็คือตีใกล้ตีไกลได้มีโน้ตนิดหน่อยว่าเจ้าของหินเนี่ยจะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็ใช้ในการป้องกันตัวเท่านั้นซึ่งอันนี้ก็เข้าใจได้
อ่า อ่า อย่าไปปาหินใส่ใคร
เออ แล้วเขายังมีโน้ตเพิ่มเติมว่าเรื่องสุขภาพของหินครับว่าหินที่สุขภาพดีกับหินที่สุขภาพแย่เนี่ยมันแตกต่างกันชัดเจนมาก ให้พี่ทันดูแล้วกันว่ามันแตกต่างกันยังไง
คืออะไรมีไข้ขึ้นนี้เหรอ
อันนี้คือหินที่สุขภาพดีอันนี้คือหินที่สุขภาพไม่ดี
มันยังไงอ่ะมันก็เหมือนกันนะ
พี่ยังไม่ได้เลี้ยงไงคือถ้าพี่เลี้ยงอ่ะพี่จะดูออกเลย
<laughs>
ว่าอันไหนหินสุขภาพดีอันไหนหินสุขภาพ
แล้วเขาเขียนคือ The Rock in obvious distress distress คือมัน obvious ยังไงวะ
เออคืออันนี้ชัดเจนมากคือถ้าใครเลี้ยงหินนะน่าจะรู้ว่า <laughs> น้องกำลังป่วยอยู่นะครับแล้วก็มีพวกอาการป่วยเช่นพวกหินแตก หินแตกเนี่ยน่ากังวล
อ่า อ่าอันนี้เกิดขึ้นได้
คือต้องต้องไปดูแลรักษาอย่างดีคือต้องไปหาหมอเป็นอะไรอะไรที่อันตรายมากแล้วก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็รักษาอย่างทันท่วงที
อืม
ก่อนที่จะปิดท้ายครับว่า ในฐานะเจ้าของ Pet Rock คุณต้องมีความรับผิดชอบต่อสมาชิกใหม่ของบ้านของครอบครัวนี้คนคนนี้มากๆและถ้ามันสร้างปัญหาให้คุณเนี่ยคุณต้องรู้จักการให้อภัยครับ
อืม
สอนดี
สอนดี
และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับห้ามปล่อยน้องกลับคืนสู่ธรรมชาติเด็ดขาดเพราะโลกนี้มันมีหินเร่ร่อนมากเกินพอ หินแบบหินจรจัดอะมากมายละ
อ่าอ่าเข้าใจหินจรหินจร
หินจรและมันล้วนมีชะตากรรมที่น่าอนาถคือแบบถูกเอาไปทำ
อ่า
เหมืองทำนู่นนี่ทำระเบิดมาทำทรายบ้างทำคอนกรีตบ้าง
อ่า อ่า
อย่าให้สัตว์เลี้ยงของคุณตัวเนี้ยเผชิญชะตากรรมแบบนั้นเลยถ้าคุณดูแล Pet Rock Pet Rock ก็จะดูแลคุณด้วยเหมือนกัน
อืม
คือจบคมมากแล้วก็จบหนังสือเล่มนี้ไป ผมว่ามันดูกาวมากนะหนังสือเล่มเนี้ย
แต่เก่งนะคนเขียนนะเขียนเขียนมันมากนะ
ใช่ไหมผมรู้สึกว่า น่าทึ่งมากอยากให้ทุกคนลองไปอ่านกันเนาะคือผมแปลมามันอาจจะแบบได้อรรถรสนิดหน่อยแต่ว่าผมว่าสิ่งเนี้ยไม่รู้พี่ทันเห็นด้วยไหมผมว่ามันคือเคล็ดลับความสำเร็จของ Pet Rock เลย เพราะว่ามันคือจุดเริ่มต้นจากไอเดียจากมุกห้าบาทสิบบาทมันคือการเล่นมุกว่าเฮ้ยมันก็ทำหินมันสัตว์เลี้ยงสิวะ
เออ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  อ่า
มันมีสิ่งเนี้ยหรือว่ามี passion หรือว่าความ ตั้งใจทำให้มันนำไปสู่ product ที่ขายจริงได้
อืม
ในตอน execute เนี่ยมันใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากที่ดูไม่จำเป็นเนาะแต่ว่ามันก็ถ้าไม่ทำเนี่ยมันก็ทำมันก็จะกลายเป็นสินค้าที่มันแบบดูชุ่ยๆอ่ะ
อืม
แต่พอทำปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็น product ที่มีทั้ง value ในเชิงแบบ sarcastic หรือว่าตอบโจทย์ความเหงาของคนได้หรือว่ากลายเป็น
อืม
a joke ที่คนสามารถซื้อเพื่อเป็นของขวัญให้คนได้โดยที่ไม่รู้สึกว่ามันชุ่ยอะไรเงี้ยผมคิดว่ามัน
อืม อืม
มันมันยกระดับจากสินค้าที่ดูไม่มีอะไรกลายเป็นสินค้าที่มีอะไรขึ้นมา
เราว่า creativity มันคือสิ่งนี้แหละ มันคือทำให้ยกระดับสิ่งหนึ่งที่มันดูไม่มีคุณค่ามันมีคุณค่าขึ้นมาได้อะ
อืม เออเออเออ
พอมันใส่ไอเดียเข้าไปปุ๊บมันมีคุณค่าเลยไง
จริงแล้วเขาแบบ market ถูกต้อง
ใช่ไหม
execute ถูกต้องมากๆ
อืม อืม
การมีคู่มือเนี่ยมันทำให้สร้างประสบการณ์ให้คนอ่านหรือว่าคนที่ซื้อไปอ่ะมีความรู้สึกร่วมอินไปกับ
อืม อืม
ประสบการณ์ที่มันแปลกใหม่นี้ผมคิดว่ามันเป็นมุกตลกที่มีมูลค่าแค่สี่ดอลลาร์ที่มันคุ้มค่ามากๆจริงๆ
ก็ถึงได้ก็ถึงได้
คือเป็นผมผมซื้อแน่นอนเพราะว่ามันมันคุ้มมากๆจริง
อืม เออว่าสิ่งเนี้ยถ้ามันขายในยุคเนี้ยก็ขายได้ดีนะเว้ย
ใช่ผมว่ามันก็น่าจะยัง
คือคนคงแห่แบบเอาไป เอาไปเดินเดินข้างนอกบ้านด้วยอ่ะเหมือนลาบูบูอ่ะ
เออ ไม่รู้พี่ทันเคยเห็นไหมผมไม่แน่ใจว่ามันมีกระแสแบบ ที่คนจีนอ่ะก็เลี้ยงเลี้ยงหินด้วยเหมือนกัน
หรอ
เออคือ ช่วงนี้มันเป็นกระแสกลับมาเพราะว่ามันมีไอดอลวง เซเว่นทีน
อา
เขาก็เลี้ยง Pet Rock เหมือนกันตั้งชื่อให้มันแล้วก็โปรโมทน้องแบบลง TikTok อะไรเงี้ยผมว่ามันก็
อา อา อา
น่ารักดีเหมือนกันหรือถ้าคุ้นเคยหน่อยก็จะเป็นพวก เอ ยี่สิบสี่ เช่นหนังซือเจ๊พี่ทัน
อืม อ๋อ ใช่ มันมีหินที่เป็นแบบว่า
ใช่เขาก็ทำสิ่งนี้เอามาขายคือทำ parody เลย
อา
มุมกล้อง packaging อะไรเงี้ย
อ๋อแปลว่าไอเดียคือ original คือสิ่งนั้น แล้วสิ่งเนี้ยเขามาแบบผลิตซ้ำใหม่อ๋อ
ใช่ใช่ใช่สิ่งนี้คือ parody ผมคิดว่ามันก็เป็นไอเดียที่มันคลาสสิกมากๆแล้วก็ยังคงถูกต่อยอดมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง
น่ารัก พอติดตามแล้วน่ารักเลย
จริงพอติดตามแล้วกลายเป็น Pet Rock ที่ผมอยากได้ขึ้นมาเข้าใจว่าอันเนี้ยพี่เบนธนชาติก็ซื้อเหมือนกัน
น่ารักเลย อา
เออ โดยหลังจากที่คุณแกรี่เนี่ยเขาก็ปล่อยไอ้ Pet Rock ออกมาแล้วก็กลายเป็นเศรษฐีอ่ะเหมือนเขาก็ได้รับแสงเยอะมากพี่ทันแบบโดนชวนไปพูดที่นั่นที่นี่แต่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ชอบชื่อเสียงที่เขาได้มาเพราะว่ามันทำให้ชีวิตเขาวุ่นวายมาก
อืม อืม เหรอ?
เขาโดนฟ้องร้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนาะ
ทำไมอะ?
ผมไม่ได้อ่านละเอียดแต่เหมือนแบบเขาก็มีคนหมั่นๆเขาเยอะเหมือนกัน
อาๆ ๆ อา ๆ
ก็เลยใช้ชีวิตแบบ low key ไปเรื่อยๆแล้วก็มีทำงานสนุกๆออกมาเขียนหนังสือชื่อว่า Advertising for Dummies หรือว่าโฆษณาสำหรับคนที่ newbie เพิ่งเริ่มต้น
เฮ้ย เล่มนี้มัน เล่มสำคัญเลยนะ
ดังเหมือนกันนะดังเหมือนกัน
ดังเหมือนกันนะ ยังขายอยู่ทุกวันนี้
เออเหมือนผมก็เคยเห็นเหมือนกันก็ใครเคยอ่านหรือว่าใครเคยได้ยินเรื่องนี้ก็มาเล่ากันได้แต่ตัวเขาเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปในปี
มั้งนะ อา ครับ
สองพันสิบห้า ที่ผ่านมาครับด้วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังก็ถือว่าเขาทิ้งผลงานที่มันแบบทรงคุณค่าแล้วก็ยังคงถูกพูดถึงในวงการโฆษณาวงการการตลาดจนถึงปัจจุบันนี้
อืม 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 อย่างที่เราบอกไป สมมุติว่า ถ้าเราจะบอกว่าคุณค่าของไอ้ความ ความคิดสร้างสรรค์ หรือการโฆษณามันคืออะไร
อืม
มันคืออะไรแบบนี้เปล่าวะ
ใช่ไหม
ทำให้สิ่งหนึ่งที่แบบมันดูพิเศษขึ้นมาได้ และมีคุณค่าต่อคนมากขึ้นกว่าเดิมอะ
เออมันมันดูไม่ได้ช่วยไม่ได้ทำของไปทีอะเขาแบบ
ไม่ช่วยไม่ช่วย ไม่ช่วย
คิดทุกกระบวนการอย่างดีอะ
คิดมันแล้วคิดว่าคอนเซปต์ดี
จริงจริง
พอคอนเซปต์ชัดแล้วเนี่ย execute มันง่ายแหละ
จริงจริงจริงแต่ว่ามีอยากชวนคุยตอนท้ายนิดหน่อยคือทุกคนก็ลองคิดคิดตามกันนะผมคิดว่าไอ้นิยามคำว่าสัตว์เลี้ยงหรือว่าเพชรของทุกคนอ่ะมันคืออะไรกันแน่เนาะ
อืม อืม อืม
คือถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตอ่ะ
อืม
แต่มันสร้างความสบายใจเป็นเพื่อนให้เราได้อะไรเงี้ยมันจะมันจะยังเรียกว่าเป็นเพชรได้อยู่หรือเปล่า
อืม นั่นสินิยามเรามันเปลี่ยนแปลงไปอะ เมื่อก่อนเราจะนิยามเพชรว่าต้องเป็นสิ่งที่มีชีวิตอย่างเดียวอะ
อืม เออหมาแมว
แต่ยุคสมัยนี้แล้วอะ มันก็ไม่ผิดเปล่าวะที่คนจะเลี้ยงหินเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้อะ
ใช่ถ้าถ้ามันเป็นตัวที่เขาตื่นขึ้นมามองแล้วมัน
มีความสุขอะเออ
ทำให้เขาสบายใจรู้สึกว่า ใช้ชีวิตแต่ละวันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยมันจะยังเป็นแบบเพชรได้อยู่เปล่า
เออ หรือการตั้งชื่อของให้กับสิ่งของอะ
เออเออ
มันก็เป็นเรื่องปกติไปแล้วนะ
นั่นสิ
ผมมีเพื่อนคนตั้งชื่อให้กับมอไซค์ที่บ้าน อะไรเงี้ย
เออมันทำให้เรารู้สึก
ตั้งชื่อให้กีตาร์ อะไรเงี้ย
ผูกพัน
เออ ผูกพัน
ผูกพันกับมันมากขึ้น
ยิ่งในยุคสมัยที่แบบเรา เราหาความผูกพันกับสิ่งต่างๆได้ยากอะ
อืม
บางทีหาอะไรที่เป็นทางเลือกอย่างนี้ก็ได้นะ
อืม
มันก็ดูไม่ได้ผิดอะไร
อืม
ถ้าไม่เอาหินไปปาหัวใครอะ
จริง <laughs> เออนั่นแหละครับ
ครับ
ก็ใครที่สนใจเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะยังมีขายใน eBay
หรอ แต่ว่าคนน่าจะก๊อปเยอะป่ะ
แต่เข้าใจว่า เออน่าจะมีของปลอมเยอะแต่ว่าพวกไอเทมนี่มันเป็นคลาสสิกจริงผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบพวกของสะสมไปแล้ว
อืม
อืมก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ
ครับ